สวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้วนะคะ ร้านฟินชากาแฟสดค่ะ ร้านชาหน้าบ้านนะคะ เก่าไปใหม่มา ร้านนี้นะคะ แม่ค้าใช้งบประมาณ 5,000 บาทค่ะ เฉพาะตัวร้านนะคะ โต๊ะเก้าอี้ ก็ประยุกต์มาจากร้านเก่าค่ะนำมาใช้เหมือนเดิม ราคา 5,000 บาทนะคะ เฉพาะตัวเหล็กนะคะ เหล็กแล้วก็หลังคา แล้วก็สมาร์ทบอร์ดนะคะ สมาร์ทบอร์ด แม่ค้าจะให้ดูนะคะ ข้าง ข้างนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เราสามารถถอดเสาเขาออกค่ะ แล้วก็ปิดลงได้เลย สะดวกสบายค่ะ กันฝนกันแดดนะคะ กันฝนกันแดด ร้านเก่ามันกันฝนไม่ได้ค่ะ เวลาฝนมันมา แม่ค้านี่ต้องรีบปิดเลยนะคะ
หา
ยังเห็ดกับเขาอยู่
เอามือดูมือดิดูมือดิ
เบิ่งอันยุงกัดอะกับมันแพ้นะ หลังมือมันบวมมันยัง
บ่แม่นยุ่งดอกหาหมด
ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เป็นแนวทาง สามารถนำไปใช้กับร้านได้เลยค่ะ ใครที่สนใจจะเปิดร้านใหม่นะคะ ค่ะ แม่ค้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ